どのファイターにする？
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Cardfight Vanguard Rear Day ภาค 2 คลิปที่แล้วทำของ Bastion ไปแล้ว ใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันบ้าง เราจะเล่นอะไรกันดี แน่นอนครับว่าบอทที่เราจะเล่นด้วยเนี่ยก็คือมาซารุคุงแน่นอนนะครับ เพื่อนรักตลอดกาล
どのデッキを使う？
แต่ deck ในวันนี้นะฮะเอาเป็น Drajeweled แล้วกันเนาะ Drajeweled เป็นหนึ่ง deck ที่ผมชอบนะสำหรับ Drajeweled นะครับ
どのファイターにする？
ยิ่งเป็น Ignis แล้วเนี่ยโอ้โห ยิ่งแบบว่าเท่เข้าไปใหญ่ นะครับ เอามา
僕とファイトしようよ。
แถมมี skin มิจิรุให้เลยด้วยนะครับ ไม่ต้องรอปลดล็อกในเนื้อเรื่องเนาะถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบมิจิรุ มา โอ้ my god จริงๆ <laughs> Drajeweled เริ่มก่อน น่าจะดีที่สุดนะ เพราะว่า deck เขาเป็นเกรด4แล้วมันช้าไป turn หนึ่งนะครับ เก็บ3แล้วกัน มันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรกระตุกกระตุกหน่วงๆบ้างนะครับ
ヴァンガード。
ขออภัยคอมไม่ได้แรง <laughs> ขนาดนั้น แต่เวลาผมเล่นปกติไม่มีปัญหานะ บอกไว้ก่อนเผื่อใครจะอันนี้ แต่ว่าเวลาอัดหน้าจอมันก็มีผลแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ
スタンドアンドドロー。
มา Stand and Draw ทิ้งเป็น ทิ้งเกรด2แล้วกัน ต้องเก็บการ์ดไว้
ライ
การ์ดต้นเกมนะ เพราะว่า
エネルギージェネレーターをセット。
Deck Drajeweled ไม่ค่อยใช้ dam เท่าไหร่
キル発動。
จะใช้ dam ตอน turn 3แล้วก็ตอนที่จะใช้ล็อกอันกูลตัวนี้ นะครับ เพื่อ stand เพราะฉะนั้นแค่นี้แหละ
ヴァンガードに
ตีไปเลยครับ บังกาตัวนี้อาตากุ
ドライブチェック。
เป็นเกรด1ธรรมดาเนาะตัวลุกตัวจับเพื่อนลุกนะครับ โอเค หรือมันมี2กรณีนะครับ
ターンエンド。
ต้องบอกก่อนว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะมี2กรณี กรณีแรกคือคุณได้ยินเสียงเกม ได้ยินเสียงตัวละครพูดนะครับ อันนี้ปกติ กับภาพอาจจะกระตุกไปบ้างนิดหน่อย ขออภัย กับ2คือคุณไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไม่ได้ยินเสียงตัวละครพูดนะครับ <laughs> มีความเป็นไปได้ว่ามันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นด้วย จะได้ยินเป็นแต่เสียงเพลงอย่างเดียวเนาะ แล้วก็เสียงผม นะครับ การ์ดแวนแล้วกัน ได้หนึ่งครับ แม่งเสือกมีตัวต่อบูธเลยดิ
ターン。
โอเค อุ้ยใส่เด็กเบียวด้วยเหรอ จำไม่ได้แล้วว่าภาคแรกมาใส่เด็กเบียวหรือเปล่าไม่เคยสังเกตนะครับ เล่นแต่ easy กับ <laughs> normal <laughs> เพราะว่าต้องการที่จะรีวิวเด็ก การ์ดครับ การ์ดได้การ์ดก่อนนะ การ์ดได้การ์ดไปก่อน
ガード。
เพราะว่า Drajeweled ผมรู้สึกว่ามัน ปล่อย dam ไหลไม่ดีนะครับ เพราะงั้นการ์ดได้การ์ดไปก่อนเลย
僕のターン、
เข้าถึงครับ
ドロー。
จัว ผมว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่า ผมจะขออนุญาตปิด เอฟเฟกต์อันนี้แล้วเปิดอันนี้ดีกว่านะครับอาจจะโอเคมากกว่าอ่ะทิ้งฮิวครับจริงๆควรจะทิ้งคีนะ ไม่เป็นไรหรอก
スキル発動。
มา skill ครับของไล่ลายเกรดหนึ่งเนาะ call ตัวเองลง rear นะครับเมื่อถูก ride ทับ
スペリオルコール。
แค่นี้เลยใช่แค่นี้เลย มา แล้วก็เอาเกรดหนึ่งตีครับ
ヴァンガードにアタック。
skill ครับเมื่อ unit ใบนี้โจมตีเนาะ
キル発動。
power บวก 5,000 ครับ แล้วก็จบการต่อสู้จบ turn หรือจบการต่อสู้เนี่ยแหละมันจะเข้า soul นะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
ข้ามเส้นพอดี แต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ เก่งพอสมควรเลยนะ สำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ skill ครับ
キル発動。
จบการต่อสู้เข้า soul วันตีเลย
ヴァンガードに
ดัน dam เขาขึ้นสูงได้ยิ่งดีนะเพราะว่า
アタック。
Drajeweled มันจะ
ドライブチェック。
ดึงพลังคู่แข่งเหลือศูนย์มาละอิกนิสนะครับ มันจะดึงพลังคู่แข่งให้เหลือศูนย์นะครับต่อให้แบบว่าต่อให้คู่แข่งตก over ด้วยนะสมมติว่ามี dam หนึ่งคู่แข่งตก over แล้วเรากด text van อย่างเงี้ยครับ มันก็จะดึง100 ล้านเหลือศูนย์นะ <laughs> ตรงนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Drajeweled นะครับ ของอิกนิสนะอิกนิส ไอตัวเกรด4นี้จะ ดึง
ターンエンド。
พลังคู่แข่งเหลือศูนย์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกรด3ธรรมดามันจะดึงเหลือ1 power คู่แข่งจะเหลือแค่1
ライド。キル発動だ。
skill ไล่ๆเกรด2ของบารอนเนาะ soul charge
キル発動だ。
skill เด็กเบียวครับเห็น soul charge บวก 5,000
キル発動だ。
แล้วก็เอ้ยใส่ cycle แล้วด้วยเหรอ cycle จี้นะครับ เมื่อถูกทิ้งเป็นค่า cost ในการ ride หรือลงช่อง guardian Energy Blast 3หรือ Counter Blast 1ครับเพื่อ จั่วได้ จั่วการ์ด1ใบ เด็กเบียวมันรัวๆเลยว่ะ My god My god soul charge อีก4 <laughs> โอ้ my god เด็กเบียวสนุกเลยบวกพลังกันสนุกเลย <laughs> ผมปล่อย van นะ ปล่อยได้ปะวะ หายละ เชี่ยมันโซ12แล้วอะ มือ3ใบ
スキル発動だ。
มันต้องใช้โซ15เนาะมันถึงจะเต็มแม็กซิมัมใช่ไหมอันนี้โซ12มันจะจั่ว1บวก10,000มิคิ ฮะ โอ้38 7K
ヴァンガードにアタックだ。スキル発動だ。
บูท38ไอ้ย่า11,000กูจะรั่ว บวก10,000บวกคิเนาะ โอ้โหเข้าเลยครับ
ノーガード。ドライブチェック。
ไอ้เหี้ย72เนาะ
ドライブチェック。
โอเคโอเคมีแค่2คินะครับแต่อีกเลนนึงก็43,000กูไม่การแล้วกัน ไม่ไหวว่ะ
ダメージ
โอ้ยเกรด2ตัวนี้ตัวเล่นนะครับโอ้แล้วเราช้าไป turn หนึ่งด้วยนะครับ เราช้ากว่ามัน turn หนึ่ง
ダメージチェック。クリティカル
กว่าเราจะได้ Ignis Critical Trigger โอเค หรือเราจะกาดวะ
ヴァンガードにアタック。
อันนี้มันจะ 20,000 30,000 35,000นะครับ มีแค่35,000อันนี้ลงไปมันจะเป็น43,000ใช่ปะขออีก5,000ไม่15,000ไปเลยไหม15,000ก็จะเป็น50,000เรือนนี้ไม่ได้40,000ได้อยู่ มันจะเป็น40,000 45,000นะครับพอดี
ガード。
การ์ดครับ การ์ดได้การ์ดก่อน เราน่าจะต้องมีโควต้าอีก turn หนึ่งแน่นอนอะ
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
แลนด์รอครับ อันนี้เหรอ ทิ้งจริงๆอยากใช้ตัวนี้นะผมอยากใช้ตัวนี้เพื่อเติมโซ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ทิ้งมาเลยแล้วกันเอาไว้จั่วแทน ไม่เป็นไร
ダイブ。
อ่ะ skill ครับเมื่อทิ้งเป็นค่า cost เนาะตอน ride
スキル発動。
ตัวนี้ต้องทิ้งตอน ride เกรด3เท่านั้นนะครับ ตอน ride เกรด3หรือตอน stride นะถึงจะได้จั่ว นะครับอ่ะ skill เกรด2ครับ
スキル発動。
soul charge 1แล้วก็ถ้าเกิดมีเกรดต่างกัน ใน soul 3ใบเนาะจะได้จั่ว1จริงๆช็อตเนี้ย เราจะเล่นเลยก็ได้นะ เราจะกด skill van เลยก็ได้นะ แต่ว่าเวลาตอนตีครับ Energy Blast 4 Soul Blast 4เกรดไม่ซ้ำกันแล้วก็ดึงพลัง van เขาเหลือ0ได้นะ เล่นได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะลุกไม่ได้ ผมอยากใช้เทคตัวนี้วะ หรือจะจั่วจาก Energy แล้วไม่กด Text แล้วลงเลียไปตี เฉยๆ ลองลงตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
コール。
พอครับ skill ครับ ตัวนี้จริงๆมันเล่นกับยูนิก้านะ
キル発動。
แต่ว่าเอามาเล่นได้เหมือนกันครับ deck สีม่วงที่เติม soul ได้อะก็ใส่ตัวนี้ได้เหมือนกัน ขึ้นมืออย่างนี้เหรอ เอา PG แล้วกัน PG ขึ้นมือนะครับหนึ่งมันจะเปิด top deck 3ใบเนาะ1ใบขึ้นมือครับ1ใบเข้า soul แล้วก็1ใบลง drop เอาไงดีวะ ล็อกออนกูลมันจะลุกไม่ได้ ผมไม่ได้ใช้ Energy อยู่แล้ว กด Energy เลย Energy 7 ครับ จ่าย7จวนหนึ่งเอ้ยจวนตัวนี้โอเค จวนตัวนี้โอเคอย่างหนึ่งตรงที่ เราลากตัวจากใน soul มาเล่นได้นะครับ เพราะงั้นต่อให้เราโดนดูดไปจาก skill ของบารอนเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้น อ่ะ ลงเลย
コール。コール。
ต้องเล่นอย่างนี้จริงวะ skill van ครับ counter blast 1
キル発動。
soul charge 2ใบเนาะ อันนี้ยังไม่ใช้ skill เขานะ soul blast 2ครับ เอา bug <laughs> เมื่อกี้นี่ bug นะครับ ถ้าเกิดว่า soul charge เกรดต่างกันจะได้จั่วด้วยเนาะ เอ๊ะตัว heal นั่นแย่ว่ะ ในเกรดตอนนี้มี0 1 2 3มี2กับ3อย่างละใบเองเหรอ มี4ด้วยนะ โอเค ผมเล่นเลยแล้วกัน ผมซัดเลยตั้งแต่ turn นี้นะครับ โอเคมา battle ครับ จริงๆอ่ะ จริงๆมันต้องเอา van ออกหลังนะครับ คือ rear 2ใบเนี่ยมันจะลุกได้ น้องหัวชมพูคนเนี้ยจะลุกได้กับล็อกอันกูนะมันจะลุกได้ อ่ะผมเอาน้องคนนี้ตีไปก่อนแล้วกันเพราะว่าน้องคนนี้ลุกได้นะครับ
リアガードにアタック。ノーガードだ。
ลุกได้โดยไม่เสียคอร์สไม่เสีย blast แต่ล็อกอันกูนะมันเสีย blast หนึ่ง van ตีครับ
ヴァンガードにアタック。
skill เลยแล้วกัน นะครับ ก็ soul blast เกรดต่างกัน4ใบเนาะ0 1นะครับ2 3ต้องเป็นอย่างนี้วะ ครับ
キル発動。
soul blast เกรดต่างกัน4ใบ แล้วก็ดึงพลังคู่แข่งเหลือ1นะครับ ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด3จะได้บวกคีด้วย skill หัวชมพูครับ เมื่อมีการ soul blast 4ใบหรือมากกว่าใน
発動。
turn นี้นะครับ และ ยังไม่เคยเห็นใครลุก ยังไม่เคยเห็นใคร stand ใน turn เนี้ยน้องจะ stand ได้นะครับ นึกว่า PG เลยเนาะ โอเค
完全ドライブ
ได้เช็คครับ
クリティカルトリガー。
คริโอเคคริโอเค ผมเอาคริให้ ล็อกอันกูลแล้วกัน power ให้ตัวนี้ เพราะว่าล็อกอันกูลมันบวกหมื่นได้นะครับโอ้ยฟรอนโตตริกาดาโอเคแถวหน้าบวกหมื่นครับ
ドライブ
ล็อกอันกูลเขาจะบวกเพิ่มอีก10,000นะตอนตี ผมว่าข้างมีคีออกก่อนไหม ข้างนี้ออกก่อน 30,000 Vanguard ครับ
ヴァンガード。
ข้างมีคีออกหลังสุด เพื่อจะได้มือเขา เขาจะปล่อยไม่ได้ หรือถ้าเขาปล่อยเขาก็ตาย เฮ้บอย ล็อกอันกูลเวลาตีเนี่ย เอ้ย <laughs> ไม่ได้นี่หว่า
ヴァンガード。
มันไม่ได้นี่หว่า ผมลืมไป มันต้องมี ถ้าเกิดว่ามันจะบวกหมื่นเนี่ย มันต้องมีเกรดต่างกัน4ใบในโซนะครับ ซึ่งผมมีไม่พอมี3ป่ะ มี2เอมี3เอง นะครับ มันเลยไม่บวกหมื่นเนาะ ลืมเลย skill ตัวนี้ครับ ตีเสร็จ
キル発動。
ถ้ามันลุกว่ะ เอาตัวเองยัด soul ครับ แล้วก็1ใบขึ้นมือป่ะ จากใน soul ถ้าผมจำไม่ผิด เอา retire นะครับ retire และจั่ว1จั่วเหรอ ผมนึกว่าเอาการ์ดจากใน soul สิ เลือกเกรด2หรือสูงกว่าจาก soul ขึ้นมือ โอเค ก็คือเลือกการ์ดจากใน soul ขึ้นมือครับ เมื่อกี้มันมีเกรด4ไง เกรด2ผมไม่มี มันเลยหยิบเกรด4ขึ้นมือ นะครับ ใช่ <laughs> แย่นะ เอาจริง เพราะว่า อ๋อจะมีตัว soul charge อยู่ แต่มันจะต้อง soul charge ได้เกรด3มาเด้ เดี๋ยวรอดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ นะ ทางนู้นก็เด็กเบียวรัวๆครับ อ๋อมีเกรด2เราจะ เกรด2เราจะดูด จาก skill ของบารอน ถ้ามันดูดได้นะ โอเค มันดูดได้ มันจบ <laughs> แม่งเอ้ย ชาร์จไปอีก4ใบข้างหลังบวกพลังกันอีกแล้วครับ สนุกสนานจ้ะ skill ครับบวก 5,000 4 รอบ บอกไว้ 20,000 กูจะรั่ว เต็มที่เลยเพื่อน จัดไปครับ ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นนะ บอทฮาร์ดเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วว่า บอทฮาร์ดในภาคแรกมาเล่นเด็กเบียวหรือเปล่าอะจำไม่ได้ละ skill รัวๆครับ หมดยังพี่ โอ้โหหมดแล้วนะครับ แล้วลากขึ้นไปตีเลย turn นี้มันไม่ได้ persona เนาะ เขาจะเอา rear ออกก่อนให้หมด เพราะว่า Vanguard ก็จะดูดแล้ว call ลงมาเพิ่มอีก2ใบ ผมการ์ดนี่แล้วไปปล่อยอันนี้ดีกว่า จริงๆอยากเล่นล็อกอันกูลนะ แต่ว่ามันต้องการ์ดว่ะ
ガード。
ผมจะปล่อยให้ rear guard ถูกดูดเข้า soul ไปเลยนะ
ヴァンガードにアタックだ。
เพราะว่ามัน จะได้มีเติมจะได้เติม soul นะครับ อันนี้มันจะเป็น28 33ผมจะปล่อย van ว่ะ ได้ปะวะน่าจะได้อยู่มั้ง43ครับอ่ะฮะ ด่านนี้แหละ
ガード。
จะปล่อย van 2 คี ซึ่งเขาไม่น่าได้ออกคีหรอกมั้ง
ヴァンガードにアタックだ。
boost เลยเหรอแต่ว่า skill มันก็ดูดเข้าไปหมดอยู่ดีนะพลัง
キル発動だ。
boost ก็หายไปอยู่ดีนะ มันขัดกันตรงนี้นะครับ <laughs> มันขัดกันตรงนี้แหละของบารอนอ่ะคือมันเวลามันตีแล้วมัน
ペリオルコール。
soul 15มันจะดูด rear guard ทุกใบเข้า soul เพราะงั้นการที่คุณมีเด็กเบียวอยู่หลัง van แล้วยังไม่ได้ boost อ่ะมันก็ไม่มีค่าอะไรครับ เพราะอันนี้ผม การ์ดอย่างนี้ได้ แต่นะขอดู trigger เขาก่อนคีออกมาแค่2ใบอ่ะกูถามจริง <laughs> คีไม่ออกมาแค่2ใบเหรอ มินาซัง คีเขาออกมาแค่2ใบ อ่ะ ครับ
ガード。
2ได้ครับ
ドライブチェック。
ต้องการอย่างนี้ โอ้
オーバートリガ
โหแม่งโอ้โห PG ไปก็จบแล้ว PG ไปก็จบแล้ว
ー。ドライブチェック。
โอเคแต่หยุดไว้ที่3คีไอ้เหี้ยแต่ PG ไปก็จบแล้วอ่ะ บ้าบอจริงเชียว
ダメージチェック。
โอ้ถ้า PG ถ้าผม PG เมื่อกี้นี้นะ ผมจะโดนแค่2 damage
ダメージチェック。
เพราะว่า
フロントトリガー。
ไอ over ครับ over ม่วงอ่ะมันจะบวกให้ van บวกหมื่นบวกคี
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
มันจะบวกหมื่นบวกคีให้กับแค่ Vanguard นะครับ rear guard มันจะไม่บวกคี โอ้ยเชื่อเอ้ยไม่เป็นไรพลาดไปแล้วนะครับ พลาดไปแล้วพลาดไปแล้วพลาดไปแล้ว แล้วโชคดีด้วยนะที่ผมมีอันนี้ มี ไอ้ตกได้นะครับตก damage 2 dam ตก trigger ก็เลย
ノーガード。
ไม่ต้องการ์ดได้
キル発動だ。
นะครับอ๋อแต่กดใช้ skill เนาะตีเสร็จ ยัด soul หงาย dam นะครับเพื่อไปเล่น turn หน้าแต่ว่ามันไม่มี turn หน้าแล้วน้อง
ターンエンド。
มันไม่มีแล้ว
スタンドアンドドロー。
โอ้โห กูจะร้องไห้ เอามา
魔法神竜 Drajeweled イグニス
โดราจิเวรุอิคินิสไลโด
ライド。
บัง
ライド。
แต่ไม่มีตัว <laughs> เล่นเลย อ่ะ skill เกียร์2นี้ครับพอครับ
コール。
skill ครับเมื่อลง rear ถ้า Vanguard เป็นเกรด4หรือแสดงการ์ดเกรด4จากบนมือเนาะจริงๆมันต้องเลือก
スキル発動。
แสดงการ์ดเกรด4จากบนมือหรือ Vanguard เป็นเกรด4นะครับ soul charge 1ครับ soul charge heal เยี่ยมนี่ไงมันจะให้เราแสดงถ้าเรามีนะถ้าเราไม่มีอ่ะเราก็ ไม่ต้องแสดงก็ได้นะครับถ้า Vanguard เป็นเกรด4 call การ์ดจากใน soul 1ตัวครับลง rear ไม่มีเกรด2ผมต้อง call ตัวนี้ว่ะ มันจำเป็นอ่ะ
スペリオルコール。
ก็ไปเพิ่มรอบตีอ่ะใช่ไหมผมไม่มีเกรด2ใช่ไม่มีเกรด2 Call ไปตีเลยไหมเพราะมัน turn สุดท้ายแล้วอะ Call ไปตีเลย call ไปตีเลยนะครับ ตัวของอิกนิสเนี่ยมันต้อง soul blast 5ใบนะ อิกนิสมันจะ soul blast 5ใบครับแล้วดึงพลังคู่แข่งเหลือ0 retire rear guard แถวหลังทั้งหมดแล้วก็คีย์บวก1นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวนะผมจะเอาอะไรเข้าวะผมต้องหยิบ คือ skill ของอิกนิสเพิ่มเติมก็คือเมื่อเริ่ม Battle Phase ครับมันจะเลือกการ์ดจาก drop 2ใบ เกรดอะไรก็ได้นะครับเอาเข้า soul แล้วก็ถ้าเกิดว่าใน soul มีเกรดต่างกัน5ใบ5เกรดนะครับมันจะ power บวก 15,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด หรือผมควรจะ ใน drop มีเกรด3อยู่ใช่ไหม ใน drop ผมจำได้ว่าผมมีไดจีเวล ใน drop มีไดจีเวลอยู่ ซึ่งไดจีเวลมันจะเป็นเกรดอะไรก็ได้ ผมจะต้องเอา3กับ ต้องคิดดีๆนะตรงนี้ เอา3กับ2อ่ะฮะโอเคมา battle ครับ skill อีกนิดครับ
スキル発動。
เอาการ์ดจาก drop 2ใบ เข้า soul ผมจะเอา2กับ3อ่ะ2อะไรก็ได้ เหมือนกันอะเพราะว่ายังไงแม่งก็จะต้อง soul blast ออกไปอยู่แล้ว เอา3ที่เป็นไดจีเวลนะครับเพราะว่าไดจีเวลอะ ตัวของอิกนิสอะมันบอกว่า ไดจีเวลที่อยู่ใน soul ครับเป็นเกรดอะไรก็ได้แถวหน้าบวก 15,000 ละโอเค อ่าฮะแล้วทีนี้เอาล็อกอันกูลตีก่อนครับ
ヴァンガードにアタック。
skill ของล็อกอันกูลครับ
スキル発動。
ตีใส่เกรด3หรือสูงกว่าแล้วใน soul การ์ด ใน soul มีเกรดต่างกัน4ใบขึ้นไปนะครับบวก 10,000
ノーガード。
ต่อให้มึงออก over มาเลยหรือตกคีหรือตกฮิวเลยจัดไปเพื่อน กูจะดึงพลังมึงเหลือ1อยู่ดี เอามา van ตีเลยนะครับ
ヴァンガードにアタック。
Attack skill ครับ โซบราซิโก0 1 2 3อันนี้ไดจีเวลตัวนี้ต้องเป็น3เนาะ แล้วไดจีเวลอีกตัวหนึ่งต้องเป็น4นะครับ โซบราซิโก
スキル発動。
skill ครับ soul blast 5ใบ แล้วก็ดึงพลังเหลือ1เหลือ0มันไม่ได้ดึงแค่ Vanguard ตัวเดียวนะครับอิกนิสเนี่ยมันดึงแถวหน้าทั้งหมดเลยนะ rear guard แถวหน้าคู่แข่งเนี่ยคือโดนหมดด้วยนะครับเห็นไหม
スキル発動。
rear คู่แข่งก็จะโดนด้วยนะ skill ล็อกอันกูลครับ เห็นการ soul blast 4ใบขึ้นไปใน turn นี้ stand
ノーガード。ドラ
ตก life บูเช็ค อีกนิดนะโอเคนะเดี๋ยว turn หน้าเราก็ ride ทับลงไปได้
ドライブチェック。
ถ้ามันมี turn หน้าแล้วก็นะ มันไม่มีหรอกน้อง เพราะว่านายไม่ป้องกันโอ้โหแต่แม่งไม่ออก
ドライブチェック。
damage ไม่ตก trigger เลยวะกูจะรู้
ダメージチェック。
จบแล้ว เย้ trigger ผมออกมาโอ้โห trigger ขี้ออกมา7ใบ ว่าอยู่ทำไมแม่งถึงไม่อันนี้
最高に楽しいファイトだった。また戦おう。
มาตาเข้า ไว้มาสู้กันใหม่นะจ๊ะ ประมาณนี้
どのファイターにする？
ละกันนะครับสำหรับ Drajeweled ไปดู deck list กันหน่อยด้วยกัน
どのデッキを使う？
มาดู deck list กันหน่อย นะครับ Drajeweled เนาะก็จัดประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆจัดไม่ได้ต่างจากตัวมิจิรุที่เป็น bot มากเท่าไหร่หรอกนะครับมันโครงหลักมันประมาณนี้เปลี่ยนไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าแบบนี้จะโอเคที่สุดแหละ เนาะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็พูดผิดพูดถูกนะครับพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าลืม ก็เหมือนเดิมเนาะพูดย้ำอีกครั้งทุกคลิปนะครับว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหนไปหาจัดเอาแบบนั้นนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะจะขอบคุณมากๆเลยคอมเมนต์พูดคุยกันได้ก็จะดีมากๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน นะฮะไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ